สวัสดีค่ะ อยู่กับมาดามเอรถมือสองเกรด เอ นะคะ วันนี้ยืนงงๆนะในดงรถตู้นะคะ แล้วก็เวนจูรี่นะคะ ลูกค้าท่านใดที่อยากได้นะคะ ในส่วนของรถตู้นะคะ หรือเวนจูรี่น้องเอมีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคะสำหรับใครที่จะไปวิ่งนะคะ ส่งแขกนะคะ หรือรับส่งนักเรียนนะคะ ออกง่ายที่สุดในประเทศไทยก็ที่นี่เลยค่ะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น สามจุดเจ็ดเก้า เท่านั้นนะคะ ประวัติดีขับฟรีไปเลย สาม เดือนนะคะ เอกสารครบอนุมัติภายใน สาม วัน เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่กำลังตัดสินใจอยู่นะคะ จะเปิดเทอมแล้วก็สามารถทักทายนะคะ โทรหาน้องเอได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด แปด เจ็ด แปด นะคะ หรือ add ไลน์ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด เก้า สอง ห้า หก นะคะ หรือติดตามเพจมาดามเอรถมือสองนะคะ แต่ละคันก็คือเป็นรถหน่วยงานราชการปลดระวางนะคะ ใช้งานน้อยนะคะ ช่วงโควิดที่ผ่านมานะคะ รถแทบไม่ได้ใช้งานเลย เพราะฉะนั้นใครได้ไปราคาเริ่มต้น หกแสน กว่าบาทถือว่าคุ้มมากนะคะ ป้ายแดงล้านกว่าเราซื้อราคานี้นะคะ เหมือนได้รถใหม่ไม่หลักหมื่นนะคะ ไม่หกหมื่นเจ็ดหมื่นห้าหมื่นเราก็มีนะคะ ใครเร็วใครได้ต้องดูคลิปนี้จ้า นี่นะคะสำหรับคันแรกเป็น Venturi นะคะน้องเอจะมีทั้งตัว V และตัว G นะคะ ต่างกันที่ประตูเปิดปิดไฟฟ้าเท่านั้นเองนะคะ ใครที่อยากจะได้ในส่วนของ Venturi นะคะ เรามีให้นะคะ มีให้เลือกถึง สอง คันด้วยกันนะคะ ราคาอยู่ที่นะคะ ปี สิบแปด เก้าแสนแปดพัน บาทนะคะ คันนี้เป็นตัว V นะคะ หรือถ้าตัว G นะคะ ก็เป็นปี สองพันสิบแปด แปดแสนเก้าพัน บาทนะคะ เราเปลี่ยนยางตั้งศูนย์ให้ใหม่เรียบร้อยเช็ครถ สามสิบ จุด รับประกันเครื่องยนต์กับเกียร์ให้ สอง ปีนะคะ หรือใครอยากได้รถตู้ไปทำป้ายเหลืองป้ายฟ้านะคะ เรามีให้เลือกกว่า สี่สิบ คันเลยทีเดียวนะคะสำหรับทุกสาขานะคะ เรามีทั้งกรุงเทพบุรีรัมย์สุราษฎร์นะคะ เพราะฉะนั้นอยากได้เบาะเดิมโรงงานเบาะ วี ไอ พี นะคะ เกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้น้องเอมีให้นะคะ อยากจะทำป้ายเหลืองเรามีไฟแนนซ์รองรับนะคะ ลูกค้าออกรถไปไม่เกิน สี่สิบห้า วันสามารถดำเนินการทำป้ายเหลืองได้เลย ที่สำคัญนะคะ รถทุกคันนะคะผ่านการตรวจรถโดนใจนะคะ ลูกค้าสามารถเข้าไปดูได้ในเว็บไซต์นะคะ ผ่านการตรวจตรวจรถนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างรถต่างๆ มีให้หมดเลยนะคะ ลูกค้ามั่นใจได้นะคะ เอกสารครบนะคะ อนุมัติภายใน สาม วันกันเลยทีเดียวนะคะ และก็ที่สำคัญนะคะ จัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทย ส่งฟรีทั่วไทยกันเลยทีเดียวสำหรับเดือนนี้นะคะ อยากได้สเปคไหนก็แจ้งกันมาได้เลยนะคะ นี่ไม่ได้มีแค่นี้นะคะ บอกแล้วว่ามีเยอะแถวหลังเราก็มีนะคะ อยากได้สเปคไหนก็สามารถแอดกันมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด เก้า สอง ห้า หก นะคะ นี่มีให้เลือกเยอะจริงๆ รถหน่วยงานราชการปลดระวางใช้งานน้อย หรือแทบไม่ได้ใช้งานเลย ได้ไปราคานี้คุ้มมาก แต่ละคันบอกเลยว่าไม่ห้าหมื่นหกหมื่นเจ็ดหมื่นแปดหมื่นไม่แท้ทุกคันนะคะ สนใจทักกันมาได้เลยจ้า หรือติดตามเพจมาดามเอรถมือสองได้เลยนะคะ